สภาพอากาศของภาคกลางนะครับอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีและสระบุรีอุณหภูมิต่ําสุด23-27องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด36-40องศาเซลเซียสลมใต้ความเร็ว10-20กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรอ,อากาศภาคเหนือนะคะอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคนองรอยละาสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดพิษณุโลกตากและพิช,ชบุญมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่18 27องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่36 41องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่10 15กิโลเมตรต่อชั่วโมง การพยากรณอากาศในภาคใต้น,นะคะอากาศร้อนในตอนกลางวันกลัมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด21-26องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด3 4 3 7องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็วประมาณ10-30กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรหาดฝั่งคลื่นสูงประมาณ1เมตร ขอสดีครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ภาคอีสานนะครับอากาศร้อนกับมีฟ้าหลวงในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาและบุรีรัมย์อุณหภูมิต่ำสุด22-26องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด36-39องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว10-20กิโลเมตรต่อชั่วโมง Yeah, I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Duh, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. Ain't seen the rest I me. just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive, even though. Joey ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. For what I love, still gonna try, I won't give up, still gonna fight until I've won. They say I'm way too obsessed, and I've got nothing left, and I'm not quite there yet. But those words they'll regret Cause I've got something left and I'm not giving in. I will not let it win, I won't stop till the end. No